สวัสดีครับท่านสมาชิก พบกันอีกครั้งครับสำหรับฤกษ์ล่างเลขท้ายสองตัว วันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับ อิงข้อมูลสิบสองเดือนล่าสุดนะครับอิงข้อมูลสิบสองเดือนล่าสุดขอสรุปให้ท่านสมาชิกทราบว่าที่ลุงมาทำคลิปออกมาเนี่ย ในแต่ละปักทุกสิบห้าวันเนี่ย ลุงมาจะทำเป็นสามคลิป คลิปแรกก็จะเป็น อิงข้อมูลจาก สิบสองปีอิงข้อมูลสิบสองปีชุดนั้นจะออกมาก่อน ในแต่ละปัก คือ สรุปออกมาทั้ง ทั้งรางวัลที่หนึ่งและก็ทั้งเลขท้ายสองตัว นะครับทำเป็นคลิปเดียวกัน ส่วนใกล้ๆวันหวยออกเนี่ย วันที่ลอตเตอรี่จะออกเนี่ยลุงมาก็จะมาออก เป็นสองคลิปคลิปหนึ่งก็จะเป็น รางวัลที่หนึ่งอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น เลขรางวัลเลขท้ายสองตัวคือฤกษ์ล่าง โดยเป็นการกลุ่มเลขหลักการเดียวกันแต่ใช้ข้อมูลสองชุดต่างกันนะครับ ชุดนี้ก็เป็นข้อมูลสิบสองเดือน ฤกษ์ล่างนะครับงวดก่อน อย่างหนึ่งมีนา หกสี่ เจ็ดสามและสิบหกมีนาหนึ่งเก้าเราก็เอาตัวนี้ยึดนะครับจากที่ข้อมูลจากหนึ่งมีนาหกสามเป็นต้นมา เนี่ยฮะ เจ็ดเจ็ดสองสองสองสี่ ไล่มาเรื่อยๆนะครับไล่มาเรื่อยๆ จนมาถึงสองงวดสุดท้าย นี่ฮะ เจ็ดสามก็ดูว่าเจ็ดสามกับหนึ่งเก้าเนี่ย ตัวไหนมันมันจะตามกันบ้าง อย่างเอาเก้าก่อนเก้าเน้นเก้าที่หนึ่ง เก้าตัวนี้ก็จะมีสี่แปดเจ็ดชุดแรก ชุดที่สอง ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ เป็นกลุ่มใหญ่ครับแต่เก้ากับหนึ่งเรามาหาเก้ามันมีห้าแปดสองสามเจ็ด นะครับเก้ากับแปดสองสามเจ็ด และเก้าที่สอง เก้ากับหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้ นะครับเจ็ดศูนย์ห้าเห็นไหมเจ็ดศูนย์ห้านี่จะเป็นชุดสุดท้ายเจ็ดสามกับหนึ่งเก้าตัวนี้ นะครับเจ็ดสามกับหนึ่งเก้าตัวนี้ ซึ่ง หลังจากที่เอามา ประกบกับ เลขอนุกรม ก็จะ ประเมินจากความน่าจะเป็นคือหลักของ prop นั่นเองหลักเลขความน่าจะเป็นนั่นเองครับ จากชุดนี้ จะเห็นว่าเห็นไหมจะเห็นว่า เก้ากับแปด เก้ากับแปดใช่ไหม อันนี้เก้ากับแปดใช่ไหมเนี่ยชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยเก้ากับแปดก็ติดกันเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะเนี่ยชุดนี้ ชุดนี้เก้ากับแปดเห็นไหม อันนี้ชุดนี้เก้ากับห้า ชุดนี้ก็จะเป็นเก้ากับห้า เก้ากับเจ็ดก็ดูว่า ชุดแรกสี่แปดเจ็ดชุดสองห้าแปด สองสามเจ็ด ชุดสามก็เจ็ดศูนย์ห้า ก็ตัดให้เหลือน้อยเอาไปประกบ ความน่าจะเป็นกำหนดได้
ของลุงมา
ก็ได้ลอยแปดอ่ะแปดจะสวย ลองมาก็ห้าสาม นะครับหลักสิบเนี่ยได้ศูนย์สามแปด หลักหน่วยได้สี่ห้าเจ็ด ประกบแล้วได้แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ด เนี่ยครับแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ด แล้วแต่ชอบนะแล้วแล้วแต่ชอบอันไหนแต่ลุงมาชอบแปดเจ็ดนะ บอกก่อนนะครับลุงมาก็จะเอาไปประเมินดูนะครับว่า หลักไหนเดินหลักไหนไม่สมาชิกเอาไปตรองดูอีกทีหนึ่งแต่นี่เป็นความเห็นของลุงมานะครับเอามาแบ่งมาแชร์ข้อมูลกัน นะครับ ขอให้ มีโชคกันทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้กันตลอดไป สวัสดีครับ